การให้บริการทางการเงินและการลงทุนแก่ประชาชนและลูกค้านะครับเพื่อไม่ให้กระทบต่อการดำเนินธุรกิจและการใช้ชีวิตประจำวันเช่นเดียวกันครับซึ่งทุกฝ่ายได้วางแผนรับมือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไว้พร้อมแล้วชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณจารุวรรณเอี่ยมยิ่งพานิช
การชัตดาวน์กรุงเทพในวันที่ สิบสาม มกราคมได้สร้างความกังวลให้หลายภาคส่วน ไม่เว้นแม้แต่ภาคตลาดเงินตลาดทุนที่มีส่วนสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ที่ต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งยังไม่สามารถคาดเดาเหตุการณ์ได้ โดยในส่วนของธนาคารกสิกรไทยได้วางแผนการให้บริการทางการเงิน โดยเตรียมความพร้อมทั้งบุคลากร ระบบปฏิบัติการ และการสำรองเงินสดทั้งในตู้ เอ ที เอ็ม และสาขา รองรับความต้องการเบิกถอนของประชาชนไม่ต่ำกว่า หนึ่ง สัปดาห์ ควบคู่กับการจัดทำศูนย์กระจายเงินสดถึง สาม แห่งให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนได้มั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาการใช้บริการ และมีเงินสดเพียงพอกับความต้องการ
แต่ว่าเราก็จะเติมเงินเอาไว้ให้เต็มที่นะครับ เพื่อให้คนในพื้นที่นั้นเอง ซึ่งเดินทางออกไปที่อื่นได้ยากเนี่ย ยังสามารถที่จะถอนเงินได้นะครับ ก็คิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันนี้น่าจะน่าจะยืนอยู่ได้ อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเดี๋ยวก็ต้องประเมินสถานการณ์อีกทีหนึ่งว่าว่าเกิดอย่างไร แต่เรามีระบบที่คอยติดตามอยู่แล้วเป็นรายเครื่องนะครับ แล้วผมก็คิดว่า ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะใช้ช่องทางการเดินทางฉุกเฉินที่เขาบอกว่าจะเปิดเอาไว้เข้าถึงสถานที่เหล่านั้นได้เนี่ยก็ไม่ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ ก็ก็ยังสามารถ
ขณะที่แวดวงตลาดทุน ซึ่งคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ได้หารือกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทหลักทรัพย์ เพื่อซักซ้อมแผนการบริหารงานในสถานการณ์ฉุกเฉิน เตรียมความพร้อมรับมือกับการชุมนุมครั้งใหญ่นี้ เพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถให้บริการให้นักลงทุนได้อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันได้มีการทดสอบสถานการณ์ในภาวะวิกฤตซึ่งหากการชุมนุมส่อความรุนแรง และจะส่งผลกระทบต่อการลงทุนในตลาดหุ้นให้ลดลงอย่างหนัก ซึ่งจากการตรวจสอบฐานะการเงินของโบรกเกอร์ พบว่ายังสามารถรับมือกับความผันผวนของตลาดได้ ด้านการซื้อขายทองคำในช่วงนี้พบว่าราคาทองคำค่อนข้างผันผวน ซึ่งมาจากราคาทองคำในตลาดโลก รวมถึงเงินบาทที่อ่อนค่า ประกอบกับสถานการณ์การเมืองในประเทศซึ่งการประกาศปิดเส้นทางจราจรในหลายเส้นทาง อาจกระทบต่อการซื้อขายทองคำ ทำให้นายจิติตั้งสิทธิภักดี นายกสมาคมค้าทองคำ ซึ่งได้มีการหารือกับสมาชิก พิจารณาอาจจำเป็นต้องปิดร้านทอง เพื่อลดความเสี่ยงจากการชุมนุม และพนักงานอาจไม่สะดวกในการเดินทาง ดังนั้นในช่วงสัปดาห์หน้าที่จะเกิดภาวะชัตดาวน์กรุงเทพ ประชาชนหรือนักลงทุนที่จะต้องใช้บริการทางการเงิน หรือเตรียมแผนการลงทุน ต้องจับตาสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างใกล้ชิด รวมถึงวางแผนการใช้เงินหรือลงทุนอย่างรอบด้านมากขึ้น จารุวรรณ เอี่ยมยิ่งพานิช NBT News Focus